เรายังคงเกาะติดนะคะเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะอย่างล่าสุดนะคะทางการของรัสเซียค่ะโดยเฉพาะวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีนะคะได้ออกมาขู่บอกว่าจะเพิ่มการโจมตีนะคะถ้าหากรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาได้มีการประกาศจัดหายุทโธปกรณ์ประเทศหนึ่งที่ทางรัสเซียเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของนิวเคลียร์ให้กับยูเครนสิ่งนั้นก็คือยูเรเนียมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
รัสเซียบอกเลยถ้าหากว่าอังกฤษเนี่ยนะคะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีส่วนผสมของยูเรเนียมเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิวเคลียร์ส่งให้กับยูเครนเมื่อไหร่เขาจะเพิ่มการโจมตีเรื่องนี้ต้องจับตานะคะคุณผู้ชมนี่คือจุดชนวนนะคะที่อาจจะนำไปสู่ความกังวลต่อสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่านะคะแม้ว่าล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะมีแถลงการร่วมกันแล้วว่าจะไม่ทำให้สงครามที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดในยูเครนเนี่ยไปจนถึงสงครามนิวเคลียร์แต่พอมีข่าวนี้ออกมาเอากลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเรื่องนี้ค่ะมาจากการที่กระทรวงกลาโหมของอังกฤษยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าจะจัดส่งรถถัง
ค่ะ
Challenger 2 ให้กับยูเครนพร้อมกระสุนเจาะเกราะสำหรับการใช้งานควบคู่กันไปด้วยแต่ประเด็นน่ะไม่ได้อยู่ที่รถถังนะคุณผู้ชมแต่ไปอยู่ที่กระสุนเจาะเกราะที่ถูกระบุว่าเป็นกระสุนเจาะเกราะบรรทุกยูเรเนียมเสื่อมสภาพซึ่งอังกฤษบอกว่ามีประสิทธิภาพสูงในการเอาชนะรถถังและยานเกราะสมัยใหม่ เรื่องนี้ค่ะทำให้ผู้นำรัสเซียก็คือวลาดิเมียร์ปูตินออกมาประณามการเคลื่อนไหวทันทีนะคะโดยวลาดิเมียร์ปูตินตอบโต้ว่ากระสุนที่ทำจากยูเรเนียมเสื่อมสภาพเนี่ยถือเป็นอาวุธที่มีส่วนประกอบของอาวุธนิวเคลียร์ถ้าหากว่าอังกฤษนะคะส่งกระสุนชนิดนี้ไปยังยูเครนเท่ากับว่าบังคับให้รัสเซียต้องตอบสนองด้วยวิธีเดียวกันเอานี่ตกใจเลยค่ะหรือว่าจะเริ่มใช้อาวุธนิวเคลียร์แล้วและแม้ว่ากระทรวงกลาโหมของอังกฤษยังยืนยันว่ายูเรเนียมเนี่ยเป็นยูเรเนียมเสื่อมสภาพนะเป็นส่วนประกอบมาตรฐานในกระสุนเจาะเกราะที่กองทัพอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้มาแล้วหลายทศวรรษและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์เลยพร้อมกับอ้างว่ารัสเซียก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่บิดเบือนที่ผ่านมาเนี่ยอันตรายของยูเรเนียมเสื่อมสภาพก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แล้วมันไม่ถึงขั้นที่จะเป็นอันตรายที่จะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วยอังกฤษเขาบอกแบบนั้น
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วยูเรเนียมที่เสื่อมสภาพมันคืออะไรกันแน่ยูเรเนียมที่เสื่อมสภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เหลืออยู่จากการสกัดยูเรเนียมธรรมชาติสำหรับนำไปใช้ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะก็เหมือนเป็นกากยูเรเนียมเอาพูดง่ายๆเหลืออยู่ไม่รู้จะเอาไปทำประโยชน์อะไรนะคะเขาก็เลยมีการจัดเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อว่าจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตแต่ที่รู้ๆเนี่ยคือคุณสมบัติของมันคือมีความหนาแน่นสูงกว่าตะกั่วประมาณ
ค่ะ
40% ต่อมาก็เลยถูกนำมาใช้งานได้หลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะของรถถังทำเป็นวัสดุป้องกันรังสีที่ใช้ทั้งในอุตสาหกรรมการแพทย์และก็อุตสาหกรรมอื่นๆ รวมถึงใช้ในการปรับน้ำหนักของเครื่องบินด้วย แต่อย่างที่บอกไปว่ามันมีข้อกังวลเรื่องของอันตรายที่ยังไม่แน่ชัดและยังถกเถียงกันอยู่
ค่ะ อืม
หลายๆ อย่างเนี่ยเขาก็เลยมีการเลิกใช้กันไป ยกเว้นกระสุนเจาะเกราะนี่แหละค่ะที่ยังคงมีชื่อปรากฏอยู่ในข่าวให้เราเห็นกันอยู่ทีนี้มาดูที่กระสุนเจาะเกราะนะคะ เนื่องจากที่บอกไปว่าตัวยูเรเนียมเสื่อมสภาพมันมีความหนาแน่นสูงกว่าตะกั่วทำให้มีน้ำหนักมากกว่าตะกั่วในขณะที่มีขนาดเท่ากัน ทีนี้พอนำมาทำเป็นหัวกระสุนเนี่ยมันก็เลยมีความต้านทานของอากาศน้อยกว่านะคะทำให้กระสุนชนิดนี้สามารถทะลุทะลวงเข้าไปในวัสดุเกราะแข็งได้ดี แล้วก็มีคุณสมบัติในการลุกไหม้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆ คือปกติเนี่ย เวลาเรายิงกระสุนไป มันก็จะยิงไปเพื่อทำลายสิ่งที่มันตกกระทบ แต่อันนี้คือพอมันไปถึงเกราะของรถถังฝั่งตรงข้ามแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ตัวยูเรเนียมที่อยู่ในกระสุน มันจะทำปฏิกิริยาระเบิดอีกครั้งหนึ่งด้วย
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าเป็นกระสุนเจาะเกราะนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยหลักฐานที่พบนะคะ เขาก็ระบุว่ามีการใช้ครั้งแรก ก็คือในสงครามอาหรับอิสราเอลตั้งแต่เมื่อปี 1973 ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่มันมีกระสุนเจาะเกราะกำเนิดขึ้นมาในโลกเรานะคือในปี 1970 ค่ะ เพนตากอนเขาได้รับรายงานว่ากองทัพโซเวียตเนี่ยมีการพัฒนาเกราะสำหรับรถถังซึ่งกระสุนของนาโต้ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ เพนตากอนก็เลยทำการวิจัยหาอะไรมาสู้นะคะ สุดท้ายก็เลยได้เป็นกระสุนเจาะเกราะที่ทำมาจากยูเรเนียมเสื่อมสภาพ ต่อมาค่ะพอข้อมูลมันเริ่มแพร่กระจายในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เนี่ย ตอนนั้นทั้งสหรัฐ สหภาพโซเวียต อังกฤษ และฝรั่งเศส ก็เริ่มทำหัวกระสุนสำหรับเจาะเกราะจากยูเรเนียมเสื่อมสภาพใช้กันหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นเขามีความเชื่อ
อืม ค่ะ
ว่าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดการเปรอะเปื้อนทางรังสีเพราะว่าเป็นกากที่เหลือจากยูเรเนียมแล้วไง
อือฮึ
จนกระทั่งวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ของสหประชาชาติเขาพบหลักฐานเลยนะคะว่ามันมีการเปรอะเปื้อนรังสีในสถานที่สู้รบจริงๆสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับกันแล้วก็มาหาวิธีแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้กระสุนชนิดนี้ ซึ่งคาดกันว่าประเทศที่มีอาวุธที่เกี่ยวข้องกับยูเรเนียมเสื่อมสภาพเนี่ยมีประมาณ 17-20 ประเทศ แต่ว่าประเทศที่มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธชนิดนี้ได้เนี่ยตอนนี้มีแค่สหรัฐกับอังกฤษเท่านั้นค่ะ
เรื่องของการเปรอะเปื้อนรังสีเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียมาเรียชากาโรวาเนี่ยนะคะเขาออกมาย้ำเลยแม้ว่ายูเรเนียมเสื่อมสภาพเนี่ยยังคงเป็นที่ถกเถียงแต่ว่าการเปรอะเปื้อนจากรังสีเนี่ยแหละมันอาจจะส่งผลเสียระยะยาวต่อสภาพแวดล้อมได้แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะอยู่อีกหลายชั่วอายุคน อาจจะกลายเป็นการทำลายมากกว่าช่วยเหลือยูเครนหรือเปล่า เพราะว่าหากว่ามันเปรอะเปื้อนรังสีกัมมันตรังสีเมื่อไหร่เนี่ยโรคมะเร็งต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวด้วย
ค่ะ
ทางด้านสหรัฐบ้างค่ะ ก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยว่ามีแผนจะจัดหากระสุนเจาะเกราะยูเรเนียมเสื่อมสภาพให้กับยูเครนหรือเปล่า แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพนตากอนก็จะให้คำมั่นว่าจะส่งรถถังหุ้มเกราะที่ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าติดตั้งอาวุธนะคะที่ใช้กับกระสุนยูเรเนียมที่เสื่อมสภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปนะคะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะส่ง รถถังหรือว่ารถกระสุนเจาะเกราะหรืออะไรก็ตามที่มีส่วน ประกอบของยูเรเนียมไปหรือเปล่านะคะ
คือผลกระทบจริงๆเขาก็มองว่ามันก็อาจจะพอๆกับซีเซียมที่เจอในบ้านเราก็คือไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่ถามว่ามีไหมมันก็อาจจะมีอยู่บ้างอะไรที่เปรอะเปื้อนอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะคะนี่ต้องรอจับตาดูกันต่อไปว่าเขาจะนำมาใช้จริงไหม
ใช่